สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรากำลังจะเดินทางไปเย่หลิว จิ่วเฟินแล้วก็ไปอีกที่หนึ่งก็คือไปซื่อเฟินนะครับ วันนี้เรากำลังจะไปที่ของทัวร์ของ เค เค Day นะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินทางไปที่จุดนัดรวมพลกันนะครับ
บริเวณนี้จะเป็นจุดนัดพบของ ทัวร์ที่ซื้อมาจากทาง เค เค Day นะครับ ประตู East หนึ่ง ซงชาน North Road มีร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น ร้านหลี่จี้ไทชุงพาสทรี แล้วก็ร้านหยวน ครับ แต่เรายังไม่เห็นมีเคาน์เตอร์ของ เค เค Day ตรงไหน ไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวเรารอดูว่า แปดโมงสี่สิบห้า จะ มีใครเข้ามารับเราไปนะครับ ถ้าชอบคลิปของช่องเบียร์ฮุยสตอรี่อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ
นี่นะครับพอเราเจอจะมีพนักงานของ เค เค Day มานะครับ แล้วเขาก็จะให้แผ่นตัวนี้ติดสติกเกอร์นะครับ แปดโมงห้าสิบ เดี๋ยวเราก็จะมาเจอพนักงานกันอีกทีนึงนะครับ ตรงจุดรวมพลตรงนี้
เอาละครับ พอเราได้เจอผู้นำทัวร์แล้วก็ลูกทัวร์มากันครบแล้วเนี่ย ก็ถึงเวลาออกเดินทางนะครับ เราเดินออกจากตัวสถานีไทเป Main Station เดินไปตามริมถนนนะครับ ก็จะไปเจอรถที่จอดรออยู่ เป็นรถบัสคันใหญ่นะครับ มีที่นั่งอย่างสะดวกสบายเลย ในคลิปนี้เบียร์กับฮุยจะพาไปเที่ยวทั้งหมด สาม ที่ด้วยกัน ก็คือที่สือเฟิน จิวเฟิน แล้วก็เย่หลิวนะครับ ซึ่งเป็นครั้งแรกเลยที่เราซื้อทัวร์ไป ปกติเวลาเราไปเที่ยวกัน สอง คนนะครับ จะไปเที่ยวกันเอง ไม่เคยซื้อทัวร์เลย แต่ครั้งนี้เนี่ยดูจากการเดินทางแล้ว ถ้าเกิดว่าเราไปเองทั้งหมด สาม ที่เนี่ย ถ้าจะให้สะดวกที่สุดก็คือเช่ารถขับ แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยที่ไปกันรู้สึกว่ายังไม่อยากเช่ารถขับที่ต่างประเทศนะครับ ก็เลยเลือกเอาทัวร์ที่เราสามารถที่จะไปได้ทั้งหมด สาม ที่ในวันเดียว ซึ่งของ เค เค Day เนี่ยเขาก็มีทัวร์อันนี้ขายอยู่นะครับ ในราคาที่ย่อมเยามากๆเลย เราก็เลยทำการจองทัวร์ครับ แล้วก็เป็นครั้งแรกเลยที่เราเดินตามกับหัวหน้าทัวร์นะครับ ที่ถือธง เดินนำหน้าครับผม พอนั่งไปได้สักพักนะครับ ก็มาถึงทางที่จะขึ้นภูเขา พอถึงทางที่จะขึ้นภูเขาเนี่ย ปรากฏว่ารถบัสคันใหญ่เนี่ยขึ้นไม่ได้นะครับ อาจจะเกี่ยวข้องกับความปลอดภัยในการเดินทาง ก็เลยต้องเปลี่ยนเป็นรถบัสคันเล็กนะครับ ซึ่งรถบัสคันเล็กเนี่ยที่นั่งจะมีแค่ครึ่งเดียวเอง ส่วนที่เหลือก็ต้องยืนนะครับ ซึ่งเส้นทางตรงนี้เนี่ยจะเป็นเส้นทางที่ขึ้นเขา ก็จะเห็นทัศนียภาพเป็นภูเขาวิวทิวทัศน์ไปเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงสือเฟินนะครับ พอถึงสือเฟินหัวหน้าทัวร์เขาก็บอกว่าให้เวลาเราอยู่ที่นี่ หนึ่ง ชั่วโมงเต็ม เป็น free time เลยก็คือต่างคนต่างเดินเที่ยวจะไปที่ไหนในเมืองสือเฟินนี่ก็ได้นะครับ ซึ่งในเมืองสือเฟินนี่ก็จะมีพวกตลาด มีการให้ปล่อยโคมไฟนะครับที่ขึ้นชื่อ จะไปไหนก็ได้ไปเดินเล่นให้ทั่วเสร็จแล้ว หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยกลับมาเจอหัวหน้าทัวร์ตรงนี้ เดี๋ยวหัวหน้าทัวร์จะพาขึ้นรถไฟไปอีกจุดหนึ่งเพื่อไปเมืองจิ่วเฟิน งั้นเดี๋ยวเราไปสำรวจรอบๆของเมืองสือเฟินกันก่อนนะครับ ที่เมืองสือเฟินจะมีน้ำตกชื่อน้ำตกสือเฟินนะครับ เป็นน้ำตกที่ถูกขนานนามว่าเป็นไนแองการาแห่งไต้หวัน ก็ลักษณะจะคล้ายๆกับไนแองการาแต่ว่าย่อส่วนลงมานะครับ คือด้วยความที่มากับทัวร์แล้วก็เขาให้เวลาแค่หนึ่งชั่วโมงเนี่ย ถ้าเกิดจะเดินไปน้ำตกก็อาจจะไม่ทันมันค่อนข้างไกลนะครับ ก็เลยไม่ได้ไป ถ้าเกิดใครจะมาน้ำตกเนี่ยอาจจะต้องหาทางเดินทางมาเอง แล้วก็มาที่สือเฟินโดยตรง ถ้าไปเที่ยวหลายจุดอาจจะไม่ทันในวันเดียวนะครับ ตรงแถวนี้ก็จะมีร้านขายโคมจำนวนมากเลยนะครับ อยู่ต่อๆกัน ก็พอเราซื้อโคมนะครับ เอามาหนีบตรงไอ้ราวตรงเนี้ย แล้วก็เขียนที่โคม พอเขียนเสร็จก็ไปจุดลอยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมาจุดตรงทางรถไฟเนี่ย เวลาที่รถไฟไม่ได้วิ่งนะครับ ก็จะลงไปได้ อย่างที่เห็นเลยว่าคนจะมาจุดโคมเยอะมากเลย แต่เบียร์กับฮุยไม่ได้จุดนะครับผม เพราะอะไรเดี๋ยวไปดูกันจุดโคมแล้วพอไฟมันดับโคมมันก็หล่นลงมาเป็นขยะเต็มไปหมดเลย น่าเสียดายธรรมชาติสวยๆ ต้องมาสกปรกกับพวกโคมที่มันหล่นลงมาจำนวนมากมายในแต่ละวัน เห็นไหมครับ เนี่ย โคมตกลงมาเรื่อยๆเลย แล้วตกลงบนถนน ตกลงบนแม่น้ำ ตกลงบนยอดไม้ นี่กล้องมันซูมไม่ได้ ถ้าเกิดกล้องซูมได้จะเห็นว่ามันมีโคมตกเต็มไปหมดเลย ทีนี้ใครมาถ้าเป็นสายอนุรักษ์ธรรมชาติเหมือนผมก็คงไม่จุดเนาะ เหมือนกัน ไม่ไหวอะ ที่เมืองสือเฟินเนี่ยจะมีทางรถไฟสายเก่าวิ่งผ่านนะครับ ชื่อว่าทางรถไฟสายผิงซี่ เป็นทางรถไฟที่สร้างขึ้นเพื่อลำเลียงถ่านหินสมัยที่ญี่ปุ่นเนี่ยเข้ามายึดครองอยู่ที่ไต้หวัน แล้วก็จะวิ่งผ่านเมืองสือเฟิน ซึ่งมีสถานีอยู่ที่เมือง ก็คือมาลงสถานีเนี้ยก็คือถึงที่เมืองเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่ได้มาทัวร์เนี่ยจะนั่งรถไฟมาก็ได้ และในตัวเมืองเนี่ยก็จะมีตลาดนะครับ ซึ่งขายของกินเยอะแยะมากมายเลย มีทั้งของคาวของหวานนะครับ แล้วก็ของฝากของที่ระลึก แล้วก็ขนมถั่วตัดที่เป็นขนมท้องถิ่นของไต้หวันนะครับ ถ้าหากจะมาที่เมืองนี้ด้วยรถไฟเนี่ยก็สามารถขึ้นรถไฟจากไทเป Main Station แล้วก็มาเปลี่ยนรถไฟที่สถานีรุยฟัง Station ค่าโดยสารแค่ เจ็ดสิบหก บาทเท่านั้นเอง ก็คือประมาณ เจ็ดสิบหก ดอลลาร์ไต้หวันนะครับ แล้วก็ที่เนี่ยการสื่อสารภาษาอังกฤษเนี่ยอาจจะไม่ดีเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้น คอยสังเกตป้ายให้ดีถ้ามาเองเพราะอาจจะหลงได้ ครบเวลาแล้วเราก็ไปกันต่อนะครับ ก็ไปพบ ที่จุดนัดพบแล้วเนี่ยทางหัวหน้าทัวร์ก็พาเดินมาที่สถานีรถไฟ สือเฟินนะครับ เพื่อขึ้นรถไฟต่อไปยังสถานี รุ่ยฟังที่เบียร์บอกเมื่อกี้ว่าถ้าเกิดเดินทางมาเองก็คือมาเปลี่ยนที่สถานีนี้ ทีนี้ระหว่างทางนะครับ ทางรถไฟสายนี้เนี่ยจะมีวิว ข้างทางเนี่ยที่สวยงามมากๆเลย เพราะว่ามันจะวิ่งผ่านน้ำตกที่เบียร์บอกเมื่อกี้นี้น้ำตกฉือเฟินนะครับ แล้วก็จะวิ่งผ่านเส้นทางธรรมชาติเกาะไปตามริมตลิ่งแม่น้ำ ผ่านป่านะครับ ก่อนที่จะถึงสถานีรุ่ยฟัง เพราะฉะนั้นนั่งริมทางด้านซ้าย จะเห็นวิวนะครับผม และพอถึงสถานีเราก็เปลี่ยนไปขึ้นรถบัสเพื่อไปเมืองจิ่วเฟินต่อนะครับ จากตรงสถานีนี้ไปจิ่วเฟินนั่งรถไม่นานก็ถึงนะครับ แล้วก็ให้นั่งด้านซ้ายเหมือนเดิม เพราะว่าเราจะเห็นวิวระหว่างทางที่ขึ้นภูเขา เนื่องจากเมืองจิ่วเฟินเนี่ยมันอยู่บนภูเขาสูงนะครับ รถเนี่ยก็จะไต่เขาขึ้นไปเรื่อยๆ ทีเนี้ยด้านซ้ายมือมันก็จะมีวิวสวยๆให้ดูนะครับ พอมาถึงจิวเฟินเนี่ยขอบอกเลยว่าต้องใช้พละกำลังในการเดินพอสมควรเลย เพราะว่าเราต้องปีนบันไดขึ้นไป เป็นร้อยขั้นนะครับ ระหว่างขั้นบันไดที่ขึ้นไปเนี่ยก็จะมีจุดชมวิวอยู่เป็นระยะระยะให้เราแวะชมแวะพักยืนถ่ายรูปได้นะครับ จากบันไดขั้นแรกขึ้นไปด้านบน สองร้อยห้าสิบห้า ขั้นนะครับ เดี๋ยวเราค่อยๆเดินกันไป จะมีร้านค้ามากมายเลย ขายของกินของฝากเหมือนกับที่ตลาดสือเฟิน เมื่อกี้นี้ตอนที่ไปสือเฟินยังไม่ได้ทานอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเบียร์กับฮุยจะทานข้าวเที่ยงที่นี่ ซึ่งมีร้านเสี่ยวหลงเปาแล้วก็ข้าวมันไก่ที่ขึ้นชื่ออยู่ที่นี่ เดี๋ยวจะแวะไปทานกันนะครับ จิวเฟินเป็นเมืองเก่าของไต้หวันนะครับ ซึ่งกำเนิดมาร้อยกว่าปีที่แล้ว ซึ่งเป็นเมืองที่รุ่งเรืองขึ้นมาเพราะแร่ทองคำครับ ภายหลังเนี่ยพอทองคำมันลดน้อยลงเมืองก็ซบเซาไปด้วย ก็เกิดเป็นร้านค้าต่างๆขึ้นมาตามตรอกซอกซอย กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวซึ่งทำให้จิ่วเฟินเนี่ยกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง นอกจากจะมีสถานที่สวยๆให้เราได้ถ่ายรูปมากมายแล้วบรรยากาศที่นี่ก็ดี น่าเดินเที่ยวไปเรื่อยๆนะครับ ไม่ต้องรีบ มีของกินอร่อยๆมากมาย โรงน้ำชา ร้านขายขนม บัวลอยเผือก ลูกชิ้นปลา โรตีสายไหมมีเยอะแยะไปหมดเลย อาหารก็จะคล้ายๆกับบ้านเรา แต่ว่ารสชาติคงมีแตกต่างกันบ้าง ต้องมาลองทานดูเอาเองนะครับ แล้วก็ตามเส้นทางถนนที่เดินไปในเมืองเนี่ยก็จะมีการประดับด้วยโคมสีแดงนะครับ ถ้าถ่ายรูปออกมาสวยน่าดูเลย อีกอย่างหนึ่งเมืองจิ่วเฟินเนี่ยเป็นฉากฉากหนึ่งในแอนิเมชันเรื่อง Spirit Away นะครับ ซึ่งฮุยเขาเองก็ชอบเรื่องนี้ก็เลย มาที่นี่เพื่อมาสัมผัสฉากฉากหนึ่งในเรื่อง Spirit Away สุดท้ายก็ขึ้นมาถึงร้านข้าวมันไก่ที่ขึ้นชื่อจนได้นะครับ ก็สั่งเสี่ยวหลงเปาแล้วก็ ข้าวมันไก่ อย่างที่รู้ๆกันนะครับ ข้าวมันไก่ในแถบฮ่องกง ไต้หวัน สิงคโปร์เนี่ยเขาจะไม่เลาะกระดูกให้ ก็จะเป็นข้าวมันไก่ที่เราต้องมานั่งแทะกระดูกกันเองนะครับ แต่รสชาติของเขาเนี่ยก็อร่อยเป็นเอกลักษณ์ ซึ่งหาทานจากที่ไหนในบ้านเราไม่ได้ แต่ไม่แน่ใจเดี๋ยวนี้มีบ้างหรือยังนะครับ ข้าวมันไก่ที่รสชาติคล้ายๆกับทางฮ่องกง สิงคโปร์ ไต้หวันเนี่ยอาจจะมีแล้วก็ได้ แต่ยังไงไปทานถึงที่มันก็ฟินกว่าจริงไหมครับ ต่อไปเราก็ขึ้นรถกับทัวร์ไปที่อุทยานเย่หลิว อุทยานเย่หลิวอยู่ใกล้ๆกับเมืองจิ่วเฟินนะครับ นั่งรถไปไม่นานเลย ก็เป็นพื้นที่ลักษณะของการเป็นแหลมยื่นออกไปเข้าไปในทะเลนะครับ ที่เย่หลิวเนี่ยมันมีปรากฏการณ์ธรรมชาติ ซึ่งทำให้เกิดก้อนหินที่มีรูปร่างแปลกประหลาดมากมาย ก็เลยทำให้กลายเป็นจุดท่องเที่ยวที่มีนักท่องเที่ยวมาชมกันเยอะแยะเลยนะครับ และก็หินที่ดังที่สุดของที่นี่ก็คือหินเสียนราชินีนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าตอนเนี้ยมันถูกลมกัดกร่อนไปเรื่อยๆ และก็ไม่รู้ว่าจะอยู่ได้อีกนานแค่ไหน อาจจะสัก สิบ ปี ยี่สิบ ปีมันจะต้องหักลงมาแน่ๆนะครับ ก็เลยบอกว่าถ้าเกิดมีโอกาสในการที่จะไปไต้หวันเนี่ย ยังไงต้องไปที่เย่หลิวแล้วก็ไปชมนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าไอหินประหลาดพวกนี้มันเกิดขึ้นมาตั้ง สอง ล้านปีที่แล้วนะครับ มีที่มีแถบทวีปเนี่ยมาชนกันทำให้เกิดแผ่นดินนูนขึ้นมา ซึ่งก็คือไอตัวอุทยานเย่หลิวเนี่ยแหละ
ตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่ที่อุทยานเย่หลิวแล้วนะครับผมบรรยากาศรอบๆก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อ่าลอง ส่องไป ถ้าฟ้ามันสวยนะครับแสงสีมันจะแบบกำลังโอเคเลยแต่วันนี้พอดีเมฆมันแบบมัวๆครับก็เลย ดูแล้วแบบถ่ายรูปออกมามันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ
แล้วก็หินที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็เป็นหินปูน ซึ่งหินปูนเนี่ยพอเจอกับน้ำทะเลแรงลม น้ำฝนกัดกร่อนมันก็ทำให้กลายเป็นรูปลักษณ์ลักษณะต่างๆขึ้นมาทำให้คนเนี่ยไปจินตนาการนะครับว่ามันเป็นหินเห็ด เป็นหินเต้าหู้ เป็นหินเทียน เป็นหินช้าง เป็นหินคิงคอง เป็นหินเสียนราชินีนะครับ ก็มีแบบมากมายเลย แล้วแต่ว่าเราจะ จินตนาการว่ามันคืออะไร มันคือสิ่งที่ธรรมชาติสร้างสรรค์ขึ้นนะครับ ไม่เกี่ยวกับคนเลย แล้วก็กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงของไต้หวัน มีค่าเข้าด้วยนะครับ เป็นค่าเข้าสำหรับการบำรุงสถานที่ ราคาก็ไม่แพงนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับ เบียร์กับฮุยขอลาไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ